พฤษภานี้ลาออกกลับสุรินทร์ครับทำเต็มระบบ เอวันอยู่พัทยาเนาะ ผมก็จำสับสน ที่คุณแพทย์พูดนี่มันบ้านอำเภอ บ้านอำเภอผมก็จะรู้จักแต่ร้านอาหารสีนวล โรงแรมแอมบาสเดอร์ซิตี้ เห็นไหมโซนเดียวกัน แอมบาสเดอร์ซิตี้ ส่วนร้านอาหารสีนวลก็จะอยู่ฝั่งเดียวกันแต่อยู่ไกลกันอยู่ เดี๋ยวนี้นานๆโบไปทีก็จำอะไรไม่ได้ละ เดี๋ยวนี้มี ทางด่วนวิ่งไปลงโน่น มาบตาพุธ ไม่ใช่มาบตาพุธตรงนั้นเขาเรียกอะไร ลืมแล้วเพิ่งไปเมื่อวันก่อนเนี่ย ที่ไปทะลุถึงสัตหีบนั่นนะ ขอบคุณนะครับทุกท่านตามสบายนะครับ ทำไมรู้สึกว่าเสียงไมค์ผมดังแก๊กแก๊กแก๊กตลอดเลย สัญญาณเน็ตไม่ดีหรือว่าไมค์มีปัญหา หรือว่าแบตเตอรี่ไมค์มันจะหมด ขอบคุณคุณแพทนะครับ อ๋ออยู่ไม่ไกลจากแอมบาสเดอร์ ใช่ผมก็จะคุ้นอยู่แถวนั้นนึกภาพออกอยู่ สะพานข้ามแยกตรง ที่จะตรงไปสัตหีบตรงนั้นมันเสร็จเรียบร้อยหมดหรือยัง ผมไปทีไรก็เบื่อมากที่จะไปสวนนงนุชมันจะมีก่อสร้างอยู่ตรงไฟแดงนั่นนะ มันน่าจะเสร็จหมดแล้วหรอมั้ง ปีที่แล้วก็ไปอยู่นะสวนนงนุชนะ ปีที่แล้วก็ไปอยู่ครับ แต่วิ่งออกเส้น ทางด่วนใหม่ ที่มันจะไปออกด่าน พัทยา อะไรสักอย่างมันออกส่งสวนนงนุชได้เลย อ๋อเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ผมเคยไปแล้วผมเจอมันก่อสร้างอยู่ตรงนั้นไงตรงไฟแดงนะ เดี๋ยวนี้น่าจะเรียบร้อยหมดแล้ว เพราะว่าไปล่าสุดเนี่ยผมไปสัตหีบ ไปโรงพยาบาล สัตหีบผมก็ไม่ได้วิ่งเส้นสุขุมวิทผมวิ่งเส้นทางด่วน ที่มันเป็นเส้นทางด่วนที่เส้นใหม่ที่ไปด่าน ห้วยใหญ่อะที่มันไปทางห้วยใหญ่ ทางด่วนขึ้นลงอยู่หน้าคอนโดคุณแพทย์เลย <laughs> โอ้เยี่ยมเลย <coughs> ทีนี้ผมไปสัตหีบไป ทางก็จะไปทาง ด่านห้วยใหญ่ โอเชียนมารีนายอชต์อยู่แถวนั้นใช่ไหม คอนโดโอเชียนมารีนายอชต์ ชื่อเหมือนท่าเรือเลย คอนโดหรูนะเนี่ยโอเชียนมารีนายอชต์นะ มารีนายอชต์คลับเป็นที่จอดเรือยอชต์ ชื่อเหมือนท่าเรือ จอดเรือยอชต์โอเชียนมารีนา เดี๋ยวขออนุญาตล้างมือก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ก่อนนี้ผมขึ้นแนวตั้งนี้มันจะมีเครื่องมือเปลี่ยนพื้นหลังได้นะ ไม่รู้เป็นอะไรมันนี้มันหายไป ปกติแล้วผมเอา เครื่องนี้ Samsung A52 เครื่องนี้ขึ้นไลฟ์ M52 เครื่องนี้มันจะมีเครื่องมือ ด้านข้างขวามืออยู่5รายการก็คือ ตัดสลับกล้องหน้าหลัง นะครับ แล้วก็ปิดไมค์เปิดไมค์แล้วก็เปิดปิดรีทัช